สวัสดีค่ะ เราทุกคนนะคะ อยากสิ่งเหล่านี้หมดเลย อยากจะมีตังค์ อยากจะรวย อยากจะมีเวลา อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากจะทำธุรกิจ อยากจะเป็นผู้นำ ทุกคนยังอยากแบบนี้อยู่ไหมคะ เชื่อเลยว่า 99% นะคะ ทุกคนมีความอยากแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทีเนี้ยวันนี้นุ่นจะมาพูดถึงเรื่องอสังหาเคสเช่านะคะ ว่านุ่นทำยังไงที่นุ่นถึงได้ทั้งมีเวลา ทั้งรวยนะคะ ทั้งทำธุรกิจนะคะ คือมันตอบโจทย์ทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าเราอยากตั้งแต่สมัยเด็ก สมัยที่เราไม่มีตังค์ สมัยที่เราจน สมัยที่เราต้องดิ้นรน สมัยที่เราเห็นใครถืออะไรกินอะไร เราก็อยากจะถือกับเขา อย่างเช่น อยากจะถือกระเป๋าแบรนด์เนม เราก็อยากถือ อยากจะใส่ของแบรนด์เนม เราก็อยากจะใส่นะคะ เราอยากจะทำธุรกิจของตัวเอง เราก็อยากจะทำ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยค่ะ ณ เวลาเนี้ยค่ะ ของนุ่นเนี่ยตอบโจทย์หมดทุกอย่าง ก็คือประสบความสำเร็จในสิ่งที่อยากมาทั้งหมดนะคะ เริ่มจากงานเช่านะคะ งานเช่าคอนโดนะคะ มันสร้าง passive income ให้กับนุ่น วันนี้ค่ะ เราปล่อยคอนโดให้ลูกค้านะคะ 10 ห้อง ปีหน้านะคะ อาจตีซะว่า 10 ห้องเนี้ยมูลค่าสัก100,000เนาะ ปีหน้ามกราลูกค้าต่อสัญญานะคะ เราต่อสัญญาให้ลูกค้าด้วยงานบริการของเราที่เราดูแลลูกค้ามาตลอดทั้งปีเนี่ยค่ะ ลูกค้าต่อสัญญาเราได้มีครึ่งเดือนนะคะ ก็ได้มีอีก 50,000 อย่างต่ำๆเนี่ยได้อยู่แล้ว 50,000 เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย เราจะมีการติดตามลูกค้า ลูกค้าเนี่ยค่ะจะย้ายไปอยู่ที่ไหน ย้ายงาน ย้ายที่เรียน ย้ายนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เราหาที่ใหม่ให้ลูกค้า เราพาลูกค้าไปเช่าห้องอื่น ห้องใหม่ เราได้ค่านายหน้าเพิ่มอีก 1 เดือนเนาะ สมมติว่าทั้ง 10 ห้องนั้นนะคะ ลูกค้าย้ายห้องนะคะ 10 ห้องห้องละหมื่น เราก็ได้ละ100,000 ห้องเก่า 10 ห้องที่ลูกค้าย้ายออกเนี่ยดันว่างนะคะ กลับว่าง เราพาลูกค้าใหม่เนี่ยค่ะที่อยากจะมีอยู่โซนนั้นทำเลนั้นนะคะ เข้ามา ลูกค้าเช่ามาอีก 10 ห้องที่มันว่างอยู่เนี่ยก็ได้มาอีกละ100,000 นั่นหมายความว่ารายได้เนี่ยเราคาดการณ์ได้เลยว่าต่ำๆเนี่ยไม่ 50,000 ก็ 200,000 ถูกต้องไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้นุ่นเนี่ยรู้สึกว่าอาชีพของการทำคอนโดปล่อยเช่าเนี่ย ตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้ที่แบบมั่งคั่ง มั่นคงนะคะทำให้นุ่นเนี่ยมีคอนโดด้วยเงินที่ซื้อสดจากการทำอาชีพนายหน้านะคะ อยู่ 4 ห้องนะคะ คอนโดพวกนี้สร้างรายได้ให้นุ่นในการปล่อยเช่าเนี่ยเดือนหนึ่ง 40,000 กว่าบาทนะคะ ทุกๆเดือนเลย คือจุดเป้าหมายและความฝันของนุ่นเนี่ยคืออยากจะมีทรัพย์สินในการปล่อยเช่านะคะ ให้ได้เดือนละแสน เพื่อว่า เวลาที่เราอยากไปไหนทำอะไร เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ้ยเงินเราจะมาจากทางไหน ถ้าเราไม่ทำงานเงินมันก็จะไม่มา แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอสังหาในการปล่อยเช่าอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าจ่ายค่าเช่าทุกเดือนอยู่แล้ว มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยทุกๆเดือนเราจะทำอะไรไม่ทำอะไร มันก็มีรายได้จากค่าเช่า เนี่ยค่ะ งานเช่าของนุ่นมันก็เลยทำให้นุ่นแบบว่า ทำมันมาอยู่ทุกวันนี้ เรารู้สึกว่าหลงรักในงานนี้ หลงรักในอาชีพนี้นะคะ แล้วก็มองว่าเราทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินมีทองเนาะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ก็คืออยากจะบอกไว้เลยว่า พยายามทำเป้าหมายของตัวเองอะค่ะใน 10 ปีเนี่ยให้มันได้ใน 1 ปี ย่นระยะเวลาในการทำเป้าหมาย 10 ปีเนี่ยให้มันได้ภายใน 1 ปีนะคะนุ่นเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีตังค์ดิ้นรนมาทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วเราก็อยากจะส่งต่อนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์นะคะให้กับทุกท่านอยากจะเห็นคนไทยของเราเนี่ยค่ะมีชีวิตที่อิสระมากขึ้นไม่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำนะคะไม่ต้องแบบว่าอยากจะกินอะไรก็ไม่ได้กินเพราะต้องไม่มีตังค์ต้องรอเงินต้องนู่นนั่นนี่ต้องจ่ายบัตรเครดิตต้องจ่ายนู่นนั่นนี่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าคุณสามารถมีเงินเหลือเฟือได้ แต่ก่อนของนุ่นเนี่ย3 เดือนแสนคือขอโทษค่ะ3 เดือนล้านนะคะคือรายได้เนี่ยถึงตัวเนี่ยเดือนหนึ่งอะ3-4 แสนนะทำให้นุ่นเองเนี่ยมีเงินเก็บเนี่ย3 เดือนเนี่ยซื้อห้องคอนโดได้1ห้องเลยนะคะ ก็หวังว่า ประสบการณ์นะคะแล้วก็ความรู้ที่นุ่นอยากจะแชร์กับทุกท่านเนี่ยค่ะ จะทำให้ทุกท่านเนี่ยค่ะมั่งมี freedom มีสไตล์มีไลฟ์สไตล์ในชีวิตที่ตัวเองอยากจะได้นะคะก็